ดีหน่อยคะ Say hi สิ hi พูดด้วยพูดด้วย hi
ให้
hi เออ how are you ไหนพูดด้วย
ให้
how are you
ให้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 
อืม
ให้
เออ
ให้ให้ฉันนี่ชัดที
อ่าไหนพูดอะไรอีกพูดอะไรอีก
ให้ให้ให้
how are you ด้วย how are you hello ด้วย hello
ฮะฮัลโหล
อ๋ออืมไหนพูด love เลย love
เนี่ย
love ไหนทำมือด้วยทำมือ love ทำมือ
เนี่ย
เอาทำมือทำมือทำมือดีๆค่ะ love
เนี่ย
love love
เนี่ย
อืม
เนี่ย
โอ้ไม่ต้องพูดเสียงดังค่ะ love love เบาๆก็ได้
เนี่ย
love เบาๆค่ะ love เบา
จะไป
ๆอืม
จะไปจะไปจะไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปจะไป
ไหนไหนวันนี้วันนี้อเล็กกินนมยังคะ
กินนม
กินนมแล้วเหรอกินน้ำยัง
กินน้ำ
กินน้ำอืม
เนี่ยเออกินนมเนี่ยเออกินน้ำเนี่ยเอาตาเนี่ย
อเล็กกินข้าวยัง
อีกเท่า
อีกข้าวเหรออืมไหนอลิสโชว์โชว์อิชบอลให้ให้แบบให้ป๊าป๊าดูหน่อยแล้วอิชบอลอยู่ไหนคะ
ปัน
อืมอิชโบงอยู่ไหนอิชโบงอิชโบงอยู่ไหนอิชโบง
อีก วัน
อิชโบงอืม
ปันอีกวัน
อิชโบง
อีกวัน